รุ่นนี้ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์ อ่าขบวนรถแห่นะครับ สายไทยลายไทยมิวสิก เสียงกระพือมากโอ้โห เป็นขบวนของโรงเรียนนะครับ อ๋อมีน้องๆรำมาน่ารักมากโอ้โห แล้วก็เป็นขบวนของโรงเรียนสวรรค์พยานะครับสวยงามสวยงามน่ารักน่ารักแบบเด็กๆอ่าอันนี้คือผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองอันนี้ อ่า อ่าสวยงามอารามตาน่ารักทุกคนเลยนะครับสามสีสามสีอ้าว ฟ้าชมพูและก็เหลืองนะครับรำกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวอ้าว ฝั่งทางนี้ก็มีรถน้ำตามประกบเลยนะครับเผื่อเป็นลมเป็นแรงไปอ้าวปิดท้ายจะไม่ปิดท้ายครับ อันนี้คือผู้ปกครองครับ น้ำที่เห็นคือน้ำเก๊กฮวยนะครับในมือเพราะว่าในรับ ในในวัดห้ามดื่มสุราไม่มีไม่มีของมึนเมาโดยเด็ดขาดนะครับที่พกมาเป็นน้ำปลากับน้ำเก๊กฮวยนะครับโอ้คุณยายสุดยอดมากอันนี้นมสด อ้าวพ่อยายอ้าวอะไร อันนี้คุณครูตามประกบเลยนะครับคุณครูตามประกบทิ้งเด็กไม่ได้เลยทีเดียวคุณครู รัฐพลแสนเจ๊กนะครับคุณครู อันนี้คือวัดบุว่าวัดบุว่านะครับก็เป็นชุดที่อลังการงานสร้างกันเลยทีเดียวนะครับเป็นชุดเป็นชุด ทำด้วย ขัน โอนาง นางเทียนสวยมากนางเทียนสวยมากมากับคู่กับพระพุทธชินราชจำลองนะครับองค์สวยงามอยู่แล้วพร้อมกับต้นเทียนอันนี้โรงเรียนบ้านบูว่าสามัคคีนะครับน่ารักมาก มีขบวนริ้วขบวนนะครับเป็นการเลิกเหล้าเข้าพรรษาชวนเลิกเหล้า ชวนกินเหล้าแล้วกับแช่งอ๋อไม่อยากถูกแช่งก็อย่าชวนกินเหล้านะครับ อันนี้เป็นช่วงเทศกาลดื่มเหล้าเข้าพรรษาเอ้ยดื่มเหล้างดเหล้าเข้าพรรษาไม่ใช่ดื่มเหล้าเข้าพรรษา